รีวิวเกมคู่นี้ครับเสาเอกอ.อัจฉริยะนะครับหรือว่าเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมเดิมเจอกับเพชรไพลินสจ.โต้งปาจีนครับหรือว่าเจ้าเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยต้องบอกว่าดีกรีทั้งคู่เนี่ยก็ดีเลยครับแฝดผู้พี่จากจังหวัดนนทบุรีครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับสำหรับเสาเอกอ.อัจฉริยะนะครับเป็นดีกรีแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทเวทีราชดำเนินนะครับมวยจังหวะฝีมือดักศาสตร์แข้งแรงครับวงในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นเพพื้นฐานของเขาเลยนะครับต้องบอกว่าใช้คำว่าหลังพิงเชือกก็ได้นะสไตล์การชกนะครับ ฟอร์มหลังก็ชนะกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ที่รังสิตครับชนะคะแนนปืนกลตอสุรัตน์นะครับที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มาชนะคะแนนกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์อีกทีครับที่จังหวัดบุรีรัมย์เพชรไพรินสจ.โต้งปาจีนครับมวยจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ภูเก็ตครับเป็นแชมป์รุ่นแบนตัมเวทประเทศไทย118 ปอนด์ครับต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าอาชีพครับเตะต่อยคว้าคอเด้งตีก้าเบียดก้าชนครับล็อกลัดตีเหนียวนะครับช่วงปลายก็มีแรงนะครับเดินติดๆได้ดีครับฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเขี้ยวพรัญชัยครับแล้วก็มีเสมอซื่อสัตย์แปะมินบุรีแล้วก็มาชนะคะแนนซื่อสัตย์นะครับที่หมอชิดครับอีกหนึ่งครั้ง เรทคู่นี้นะครับเปิดที่แดงต่อ 5-3 ครับหลังจากนั้นหมดยก1แดงต่อ 2-1 ครับดูรูปเกมครับก็เป็นเกมวัดเชิงวงในเลยครับในช่วงต้นๆหลังจากนั้นเจ้าเสาเอกก็ถอยออกมารอจังหวะ2ครับดักทีบดักเตะออกอาวุธอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับนี่ครับดักแทงไปครับแทงซ้าย ดูครับรูปเกมนี้ต้องบอกว่าก็มีให้เสียวนะช่วงท้ายๆครับสำหรับใครที่ได้ดูได้ชมกันครับนี่ครับเพชรไพลินก็พยายามออกแข้งครับชิงกันเตะนะครับเหมือนเล่นเทควันโดเลยครับ หลังจากนั้นครับจบเกมนะครับเดี๋ยวเราจะบรรยายนะครับแล้วก็ไปพูดถึงเรทราคาในแต่ละยกกันครับสุดท้ายก็กรรมการมีทำเสียวนะมองไปทางมุมน้ำเงินก่อนที่จะมาชูมือให้ฝ่ายแดงนะครับเสาเอกเป็นฝ่ายเอาชนะไปครับ เรทยกที่2แดงต่อ 2-1 ครับหลังจากนั้นมาแดงต่อ 7-4 หมดยก2เนี่ยก็ราคาไม่ได้ไปไหนมาไหนครับยกที่3เริ่มแดงต่อ 2-1 ครับหลังจากนั้นแดงต่อ 7-4 มาราคาช่วงกลางๆแดงต่อ 5-2 แล้วก็มาต่อแพงนะครับช่วงปลายยก3ครับแดงต่อ 8-1 เปิดยก4มาก็แพงขึ้นเรื่อยๆครับแดงต่อ 11 ครับต่อ 15-1 ขยับลงมาตื้นบ้างที่ 13-1 ครับด้วยหลายๆคนก็คงจะทราบดีนะครับหากเขาได้ถอยแล้วก็มีคิดว่ามีแต้มต่อเป็นผู้นำแล้วก็เข้ากันได้ยาวๆนะครับสำหรับมวยสไตล์อย่างเสาเอกครับหลังจากนั้นก็ต่อแพงครับยกที่4ยก5ก็โอ้โหราคาไปไกลครับจบเกมก็เสาเอกเป็นฝ่ายชนะไปอย่างที่เราทราบกันครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถูกอกถูกใจหรือเปล่านี่ก็เป็นสรุปภาพรวมเรทราคานะครับให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับในมวยคู่นี้ต้องบอกว่าก็อย่างที่ได้ดูกันเนาะมวยทุกวันนี้ครับเรทราคาแล้วก็การทำคะแนนนะก็ต้องปรับปรุงกันนิดหน่อยครับด้วยเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนแล้วก็กรรมการห้ามอย่างที่บอกครับถ้าใครเต้นยก5หรืออะไรมันก็ไม่ได้ครับถ้าเกณฑ์การให้คะแนนมาแบบนี้นะครับจะไปเข้าทางนักมวยสไตล์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขบุสุขคนครับ